วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่สถานีรถไฟอุดรธานี ได้มีประชาชนได้เดินทางมาซื้อตั๋วรถไฟและใช้บริการรถกลับมาคึกคักเหมือนเดิม หลังจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญกรณีที่เกิดขึ้นกับน้องแก้ม ที่โดนพนักงานทำความสะอาดลูกจ้างบนรถไฟข่มขืนแล้วถูกจับโยนลงจากรถไฟ ทำให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์กิจการรถไฟอย่างรุนแรง เนื่องในเรื่องความปลอดภัย ทำให้มีนโยบายรถไฟจัดตู้พิเศษเฉพาะผู้หญิงและเด็กขึ้นมา หรือเลดี้โบกี้
เพราะว่ามันคือ คือเหตุการณ์ที่ ที่เราได้ ได้รับข่าวมาเนาะ มัน มัน มันรู้สึกไม่ดีแล้ว ถ้า ถ้าได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกดีมากค่ะ คิดว่านะคะ ก็คือความปลอดภัยมันก็ดี มันก็มี มีเยอะ ในความรู้สึกก็ดีมากค่ะ มัน มันลักษณะนี้มันเหมือน เหมือนไอ้วัวหายแล้วล้อมคอกนะคะ แต่ก็ยังดีที่ยังล้อมอยู่อะค่ะ
อ่า ใช้อยู่เป็นประจำ เนื่องจากว่าลูกสาวเนี่ยก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกัน แล้วก็การเดินทาง อ่า รถไฟก็ดี รถทัวร์ก็ดี ก็ใช้เป็นประจำค่ะ พอเมื่อกี้เนี่ยนะที่ฟังว่า อ่า มันจะมีแบบนี้เนาะ ก็รู้สึก เอ๊ะ หัวใจเนี่ยรู้สึกว่าปลอดภัยขึ้นมาทันทีเลยนะคะว่า เออ มันจะมีการปลอดภัยขึ้นมาแล้ว อยากให้เพิ่มความระมัดระวังเรื่องของกล้องค่ะ กล้องวงจรนะคะ เอ่อ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ คือคอยเช็ก
นายสุขุม สุวรรณเจริญ นายสถานีรถไฟอุดรธานีได้กล่าวว่า
มีสี่สิบที่นอนนะเป็นเตียงสี่สิบที่นอนครับรุ่นท่าเดบูก็สี่สิบ สี่สิบที่นอน
เป็นรถนอนเหรอครับ
เป็นรถนอนปรับอากาศครับ
แล้วจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลความรักษาความปลอดภัยในโบกี้ไหมครับ
ก็ก็ตามเอ่อนโยบายเขาจะมีมีตรวจตราเข้มขึ้นนะครับเขาก็มีนโยบายของตำรวจรถไฟของเราด้วยฮะต้องเอ่อตรวจดูแลเช่นห้ามดื่มสุราให้อย่างนี้นะฮะที่จะอาจจะเป็นต้นเหตุแล้วก็มีเดินตรวจอ่าถี่ขึ้นนะฮะระยะที่ว่าเดินตรวจความเรียบร้อยในขบวนรถครับครับผม
ตอนนี้ความเชื่อมั่นผู้โดยสารกลับคืนมาหรือยังครับ
ผมเข้าใจว่าคงกลับขึ้นมาแล้วครับก็ก็คงกระเตื้องขึ้นแล้วครับครับผม
การรถไฟแห่งประเทศไทยจะเริ่มทำการพ่วงตู้นอนพิเศษสำหรับผู้หญิงและเด็ก โดยอนุญาตเฉพาะผู้หญิงอายุไม่เกิน สิบ ขวบ ส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เซน ซื้อราคาเท่าเดิมในเส้นทางตะวันออกเฉียงเหนือ กรุงเทพ หนองคาย โดยจะเริ่มทำการพ่วงในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ในขบวนรถด่วนที่ หกสิบเก้า กรุงเทพไปหนองคาย ส่วนขบวนจากหนองคายไปกรุงเทพเริ่มในวันที่ สอง สิงหาคม เป็นตู้นอนชั้นสองปรับอากาศโดยการรถไฟเคยทำการพ่วงตู้พิเศษสำหรับผู้หญิงและเด็กมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะคนไทยนิยมเดินทางเป็นครอบครัวไม่นิยมแยกกัน